เหรียญ10สตางค์รู ปีพ.ศ. 2464 แบบพิมพ์ปกติทั่วไป ก็จะสามารถพบเจอได้ทั่วไป ตามตลาดขายเหรียญ ตามแผงขายเหรียญ และตามเว็บไซต์ออนไลน์ทั่วไปนะครับ จะเป็นสภาพผ่านการใช้งาน ที่มีสภาพค่อนข้างดี ไปจนถึงสภาพสึกหรอจากการใช้งานนะครับ สภาพผ่านการใช้งาน ที่เคยซื้อเข้ามาเก็บไว้นะครับ ก็จะมีราคาไม่เกินเหรียญละ 50 บาทนะครับ